เงินได้เงินก่อนนี่แม่ว่าที่แม่สิมาไหว้เพิ่น
โอ้
แม่ถือรางวัล ลอตเตอรี่3คู่
ค่ะ
แล้วก็ถือ เลข20,000
โอ้ ได้ทั้งหมดก็คือ20,000เลยใช่ไหมคะ
2 30,000อยู่
30,000รวมทั้งหมดโอ
ค่ะ
้
คุณแม่ได้สามตัวหรือสองตัว
โอ้สามตัวก็ได้
สามตัว
สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
บนล่าง บนล่าง
บนล่างสามตัวโอ้โห
ไม่ สามตัวก็แตกสองตัวบนล่างก็แตก
เลขมาจากไหนสามตัว ฝัน
เอาเล่าฝันให้หน่อ้ยค่ะ
โอ
แล้วก็เลยไปฝัน
อ๋อมาขอปู่แล้วก็กลับไปแล้วก็ฝันอ๋อ
ฝันแบบไหนคะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ โอ้ผู้คนนะคะหลั่งไหลนะคะมาแก้บนปู่องค์ดำนะคะหลังจาก งวดที่17มกราที่ผ่านมานะคะเลขของอาจารย์นอตตี้ก็เข้าเต็มๆเนาะ ชุดเจาะเลยนะทุกท่านวันนี้ก็โอ้โหตั้งแต่เช้าๆนะคะ นี่หน้าปู่องค์ดำถึงกับล้นเลยนะคะล้นเนาะของมากราบไหว้นะคะทุกท่าน เจ้าหน้าที่ต้อง ทยอยจัดนะคะต้องขนออกก่อนเนาะ ด้านนี้นะคะก็มาอีกนะคะสองเจ้านะสองถาดใหญ่ๆนะคะทุกคน คุณแม่มาจากที่ไหนคะคุณแม่
มาจากกาฬสินธุ์
โอ้มาจากกาฬสินธุ์เนี่ยเนาะ
จ้า
โอ้คุณแม่ได้มีโชคมีลาภหรือเปล่าคะเนี่ย
มีค่ะ
มีเนาะโอ้โห
แม่ถือเงินได้เงินก่อนนี่แม่ว่าที่แม่สิมาไหว้เพิ่น
โอ
ก็เลย้ได้ไหว้น้ำโทรศัพท์ดิ
ค่ะ โอ้ ครั้งแรกเหรอคะที่มาเนี่ยโอ้ที่มาครั้งแรก
ครั้งแรกเลย เอาให้จังได๋สิ
ยกเข้าไปข้างหน้าเลยค่ะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เพิ่นยกให้ค่ะ
เพิ่น เขาเสียนั่นใช้
คุณแม่ได้โชคได้ลาภ
ได้ธูปมาไหว้เพิ่นจังได๋ล่ะ
จุดธูปด้านนู้นเลยค่ะแม่
รักสมรักษาซอยให้บ้านถึงบ้านจ้า
ค่ะหลานน้อยป่วยเหรอคะคุณแม่
จ้า
จะมาฝากเป็นลูกเป็นหลานของปู่
แม่นหาเพิ่นหายนี่ที่มาเป็นลูกเพิ่นลูกแค้นเพิ่นเลย
อ๋อ ค่ะ
7-8 ปีแล้วเด้
7-8 ขวบแล้ว
แม่น
ค่ะ นี่คุณแม่ได้โชคตัวไหนคะ
แม่ถือรางวัล ลอตเตอรี่3คู่
ค่ะ
แล้วก็ถือ เลข20,000
โอ้ ได้ทั้งหมดก็คือ20,000เลยใช่ไหมคะ
2 30,000อยู่
30,000รวมทั้งหมดโอ้คุณแม่ก็มีโชคนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมด 30,000
บ่เคยมาจักเทื่อ
โอ้ค่ะ
อันแม่เปิดไล่เบิ่งเทื่อละตี1ตี 2พุ่นเด้
เนอะ <laughs> โอ
แม่ก็ไห้ว้น้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะแม่
ไหว้น้ำอาจารย์ดนตรีแล้วพาไหว้
ค่ะอื
ก็ขอพรน้ำเพิ่น
ม ค่ะ กระถึก
มันก็ได้ยังมักจังผลอยู่แม่ก็เลย้
โอ
เขาคือสิมีบุญบารมีนะเพิ่น
ค่ะ
บัดนี้
ได้ครับ
มีเที่ยวหนึงว่าแม่ฝันว่าเพิ่นไป
พูดแล้ว โพสต์ลง
งวดก่อนแม่ถือกอยู่เด้
ค่ะ
ถือกแต่ว่ามันก็บ่ได้หลายได้หมื่นกว่าบาท
โอ
เป็นตัวเลขตัว้ไหนจะโพสต์ใส่เข้าไปเลย
แต่ว่าก็ถูกอยู่เนาะถูกกับอาจารย์
อืม
เลข8
นี่ใช่ไหมคะ
แม่น
โอ้ได้44ใช่ไหม
ได้
โปรโมทอาจารย์
44 กับได้เป็นได้เลข
89
แล้วท่านใด
สามตัว
โอ
ที่อยากได้สติ๊กเกอร์นะ
โตด
้โอ้
ครับ
อืม
ค่ะแม่อืม
อาจารย์จะเสกให้แล้วก็ไปติด
นี่หันแม่มาบนเพิ่นไว้นี่
ที่รถได้เลยสติ๊กเกอร์ อาจารย์น็อต
หันแม่ถือ
ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งแม่สิเอา หนังมาฉายสอดแจ้งเลยให้เพิ่นเบิ่ง้
โอ ค่ะแม่อืม
ให้ เพิ่นเบิ่งเถาะแต่ว่าเพิ่นดูแลเฮาเนาะ
ค่ะงวด ค่ะงวดนี้คุณแม่ชอบตัวไหนคะนี่
อืม แม่มัก84
แม่ชอบ 84
ฝันแน่นอนว่านะ
แม่น
โอ้ทำไมถึงชอบคะ
ด้วยสา
แต่ว่าเลขเพิ่นให้ไปสี่ตัว
น้อมรับเลยเนาะวันหน้าวันนี้แสนกว่าเอง 250,000วันหน้าเอา
แม่นบ่ สี่ตัว แม่มัก 84หลาย
อื
2,500,000
มคุณแม่ชอบ84 อื
สาธุ
แม่
เนาะ
ม
นู่นยิ้มเปื่อยๆดูนู่นคุณแม่ ยิ้มเปื่อยๆ
ตอนนี้นะคะก็มีคุณแม่นะคะสองท่านเนาะ
หลังหวย
หิ้วไข่ไก่ไข่เป็ดมานะคะสามแผงนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะไปสัมภาษณ์เนาะ
มา
มาจากไหนคะได้โชคได้ลาภหรือเปล่าเนาะนี่คุณโอ้ได้เหรอท่านอืมได้เยอะไหมคะคุณแม่
บ่ค่ะ
โอ้
หมื่น
ไม่เยอะ
หมื่นนี่
<laughs> ฮะอะไรนะคะ
ไม่เยอะแต่ได้บุญหนู
โอ
ไม่เยอะจะได้เป็นบุญครึ่งแสนค่ะคุณพี่เข้าเลยค่ะ
้
ครับ
ครึ่งแสน
ครึ่งแสนไหมคะนี่50,000 up <laughs> ครับ
<laughs>
<laughs> ครับ
แนวสอบักข้าว
อยู่ข้างหลังแม่เห็นไหมคะ
ได้ครึ่งแสน
อ่าใช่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 สองมีค้อน
จับได้แถบสอ
มีค้อนด้วยแม่
สมมติว่าอันเพิ่นอันนั้น
คุณแม่ได้สามตัวหรือสองตัว
สมมติว่าเพิ่นอันจับได้
โอ
สามตัว
882 ตัว้นี่มันบ่มี 88 บ่นี่
สามตัวก็ได้
บ่มี 88 ขอ
ฝันฮะ
เพิ่น
มาขออาจารย์นั่นเลย
มาขอเพิ่นว่า
องค์ดำ
ค่ะ
ลูกหลานถูกสามตัวนี่สิเอาผลไม้เก่าอย่างกับไข่เก่าที่เก่าฟองมาให้ปู่เด้อแต่ว่ายายคือได้
อ๋อ ไข่ 99 ฟอง
ทั้งสุกทั้งดิบมาบ่มัน
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแม่นบ่
ไม่เป็นไรค่ะ
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็น
นั่นแหละ
นี่นะไข่ 99 ฟองนะคะ
เอา คือบ่ได้ 88อีกตัวนึงใส่เฮ็ดได้สิใส่ได้
อืม
อันบักพร้าวเฮาสิซอยจังได๋ซอยบ่
สองตัวก็ได้ปะคะคุณแม่
สองตัวก็ได้บ่
สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
บนล่าง บนล่าง
บนล่างสามตัวโอ้โห
ไม่ สามตัวก็แตกสองตัวบนล่างก็แตก คือดวงดีแท้เนาะ
หามันเที่ยงกันเจ้ายับอีก
ดวงดีคุณแม่ได้เลขมาจากไหนสามตัว
ก็
ฝัน
เอาเล่า
โอ
ก็มาขอปูแล้วก็เลยไปฝัน
ฝันให้หน่อ้ยค่ะ
อ๋อมาขอปู่แล้วก็กลับไปแล้วก็ฝัน
แม่น
ฝันแบบไหนคะ
อ๋อ
ก็ฝันดีตลอดก็ฝันว่าเห็นปูเห็นปลาบ่ฝันมา
ฝันเห็นตัวเลขเลยไหมคะ
จะจับปูจับปลา บางนี้ก็เลยเข้ากันก็เรียกปูก็เลยจับใจเลยว่า979กันนะ
ค่ะ โอ
อื้ม
ก็เลยได้สามตัว
แม่น
โอ้โห
ส่วนมากที่ฝันเห็นอะไรถูกบ่อยที่สุดคุณแม่
เอายายก็มาแตฝันนี่ล่ะ
โอ
ยายก็มาตลอดแต่ว่ายายก็บ่ได้หลายยายบ่ใจยายปัจจัยยายบ่หลาย
้ ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ปัจจัย
บ่หลายก็ 50,000
ช่องแอดมิน Channel นะครับตอนนี้เราอยู่กับคนฝันแม่น
จ้า
คุณยายคุณแม่มาจากไหนเนาะ
มาจากอำเภอโพนทอง
มาอ๋ออยู่โพนทอง
ร้อยเอ็ดหรือเนาะ
แม่นจ้ะ
ร้อยเอ็ด
อืม
คุณแม่ฝันบ่อยไหม
เศรษฐีร้อยเอ็ด
กับ
เพราะไหม
ฝันกับบ่ฝันบ่อยดอกยายก็หาก็ฝันนี่ล่ะที่มาขอน้ำปูเพิ่นนี่ล่ะก็เลยไปฝันอันนั้น
ค่ะ
ฝันที่แรกก็ได้เลย
อยู่ แม่น
ค่ะ
ฝันมีก็ถูกทั้ง3ตัว2ตัวบนล่าง
ใช่ได้หมดเลย
ได้ทุกอย่างเขาเรียกว่าได้ทั้งไข่ทั้งรัง
อืม
ใช
โอ่้จักบาทครับคุณแม่
<laughs>
ฮะ
ถูกจักบาท
อัน10อัน3ตัวก็บ่ซื้อหลายยายก็ซื้อ10 บาทนึง
โอ
แต่ก็เป็น้โชคของเราเปิดดวงแล้ว
จ้า จ้า
นะ
นั่นล่ะก็เลยว่าเอ้ยขอน้ำปูก็ซะมาอันนี้แท้
งวดนี้ก็ ได้ไข่มาจากฟองครับ88ฟองบอก
99
99
อ๋อเนี่ย
99
ที่แต่88
จักแล้ว บนเพิ่นหน่อยว่าสิให้ 99ฟอง
บนใบเพิ่นเด้อค่ะ
อื
ไม่ใช่มันแตกไปใบหนึ่งบ่เหลือ98
ม
จ้า
น่ะ
เมื่อกี้แตก
หล่น
นั่นแตกจริงๆเลยนั่นเห็นไหม
อยู่เมื่อกี้ตับเลย
นั่นผมว่าแล้วเห็นไหม
98 มาแน่
หลุดมือลงแตก
หลุดมือ
แตกจริงๆใช่ไหม
โอ้บ่อาบ่เอา
อืม
นั่นน่ะเห็นไหมผมบอกแล้วต้องแตก
ที่ไปก็บ่ฮู้เนาะ บ่
อืม
นั่นแตกไปแล้วฟองหนึ่ง
เพิ่นก็ได้ ครึ่งแสนน่ะ
ไปเฮา
นั่นเห็นไหม
ไปเลยค่ะ
แตกจริงๆเลยใช่ไหม
แตกแตก
แตกจริงๆเลย เนาะคุณแม่เนาะ
89แตกเอ้ย 98 แตก
แตกเรื่องอะไร 99แตกไปฟองนึงเหลือ
98 โอ้โ
18
ใช่เอาใบอะไรหรือเปล่าใน
ห
แม่นเลยเห็นไหม
งวดนี้
อืม
เราส่องดูตัวเลขสักหน่อยไหม
แม่นเลยแม่นเลยงานนี้
งวดนี้คุณแม่ฝันหรือยังคะก่อนจะมา
บ่จ้าผู้เพิ่นฝันทางฝันค่ะ มานำเพิ่น
อ๋อ
มานำเพื่อนได้กับเพื่อนบ่
ได้ค่ะ
ได้เหงื่อแตกเหมือนองค์จะลงเลยเนาะ
อ่า
จ้า
เหงื่อท่วมตัวเลยนี่ไม่แม่นปู่ทักบ่แม่
ได้ได้
จ้าจ้า
จาก
คุณแม่เป็นคนมีองค์ไหมคะโดยปกติ
ปกติ
ฮะ
เป็นคนมีองค์ไหมคะ
คงแบบใดค่ะ
องค์ค่ะ
แม
องค์ลงอะค่ะล่าง
่เหงื่อแตกมากกว่าเขาเลยดู
ลงอะไรเงี้ย
อ๋อ
เกี่ยวกับอะไรครับ เห็นฟันเห็นอะไร
เอาก็ได้กับฝันเห็นป่า
ปลา
อืม
มาใบอันปูแม่แล้วก็ฝันว่า
อันนี้คืองวดก่อนใช่ไหม
พ่อใหญ่อยู่เฮียนงวดนี้ล่ะ
วันนี้
อ๋องวดนี้เอ้า
อยู่เฮียนเพิ่นอันจับปลาไปไว้ครัว
ตีความฝันช่วยกัน
เห็นปลาสามตัวมันสองตัวมันก็ใหญ่เท่าแขนยายก็เลยจับเอาสองตัวยัดใส่แขน
อืม อ
82
อันยัดืใส่อันถัง
ม
บัดนี้ยายก็เลยไปซื้อเลขถิ่มไว้ซื้อเลขอาจารย์น็อตกันนะ
อืม
อันลาบัดนี้เฮาสิลาเพิ่น
ก็เลยฝันว่าเขาเจ้าเลยมาบอกกันให้ไปดำเอาเขา
อืม
ว่าหัวเก็ดให้อยู่หันไปดำเอาซะเด้อยายเลยว่าบ่อยากดำอยากหว่านบ่ได้ต้องดำยายก็เลยตีว่าเขาก็คือมันเป็นเก้าเป็นเขาแล้วยายก็จับใส่เลย
จับยังใส่
อืม
จับเก้าเก็ดเก้าใส่กันกับป่าเลย
อ่า
โอ
บายคัก
้
แม่น
ของงวดที่ถูกก่อนที่ถูกฝันเห็นปลากับนา
แม่น
อ๋อ
แม่น
ดำนาในบิ้งนานะจับปลาในบิ้งนาดำ
แม่น ปลานั่นพ่อใหญ่จับมาไว้เฮียนต่างหาก
อืม
แล้วบัดนี้ก็เลยคือฝันว่าได้จับปลาก็ฝันว่าได้จับปลาก็เลยว่าปะ ก็เลยไปซื้อเลขถิ่มไว้ซื้อเลขอาจารย์นี่แหละเลขเพิ่นให้น่ะบัดนี้ก็เลยมาฝันว่าเขาเจ้าคืนรุ่นมาเลยมาฝันว่าเขาเจ้าบอกให้ไปดำเอาเขา
อืม
ไปดำเอาซะเด้อเขาที่เหลืออยู่หันหน้านั่นหกเจ็ดให้ไปดำเอาซะ
อืม
ยายก็เลยบ่อยากดำดอกว่าบ้านเมียงมันพาวานกับบ่วาน
ค่ะ
ก็เลยว่าว่าเขาหน้าก็เป็นเขาก็เป็นเก่าเนาะยายก็จับใส่เลย
เออจับใส่กันก็เป๊ะเลย
แม่นก็เลยว่าขอปู่แล้วปู่ก็สิให้ละติก็เลย
ก็ได้ถูกสามตัวเลย
ถูก
แม่นก็ฮักก็ยายฮักก็ถูกนี่
ทุกตัวเนาะ
ฝันแม่นตี
ล่ะ
แล้วงวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะคุณแม่
แม่นเนาะ
งวดที่จะถึงแล้วคะแม่
บ่ทันฝัน
บ่ท่านฝัน
บ่ทันฝัน
และแม่ชอบตัวไหนคะ8เนี่ย
ก็แปดก็ชอบ81เพราะว่าบ้านเลขที่เจ้าของ
เอา
81
81
แม่น
เอาแล
อ๋อ
ทะเบียน้
ว
81 ไหนไหน
รถคุณแม่ขี่มาวันนี้อ่ะ
ไหนขอดูแบงค์แบงค์ร้อยกี่นี่หน่อยดิ
อันทะเบียนรถนั่นโอ๊ยจำบ่ได้อันเจ้าของรถ
นั่นไง
อะไร
นั่นไง
อะไร
ฮะ ยายเสียวไป
เปิด
แม่ดู
ฮะ
ดู
ดู
81
81
น่ะยายเสียวไป
โอ
581
ถวายปู่ให้ปู่
้ จะเอาไปถวายปู่ครับ
แม่น
โอ้คุณแม่แต่ว่าคุณแม่ชอบ8อยู่แล้ว
ล่วงมาปุ๊บ เอ้าเดี๋ยว มันทำไมมันไม่
ไม่โฟกัส
เห็นไหมครับ81โอ้โห
581 8581
8581 คุณแม่จะเอาเงินใบนี้ไปไว้ที่ปากปู่
อือหือ ใช
จ้า
แล้วเลขที่เราเห็นแวบเดียว81จริงๆเลย
่ 81อ๋อ
แล้วคุณแม่เป็นเลขที่คุณแม่ชอบด้วย
ใช
ย้ำค่วามฝันเนาะ
หืม
เอาแล้วเอาแล้วนั่นองค์ลงแล้วนั่น
ตัวเลขย้ำความฝัน ฝั่งโน้นทำอะไร
นำแล้ว
นะคะก็เป็นเพียงแนวทางนะคะวันที่1กุมภา67นี้นะคะทุกท่านรีบไปตามเนาะเผื่อมีเลขตรงใจนะคะรีบไปหาซื้อไว้นะคะ8เนาะงวดนี้อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะมี8นะคะงวด1กุมภานะทุกท่าน
หยิบใบร้อยออกมา
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มี 81 เต็มๆครับ เอ้า